ประมาณบ่ายโมง 10 นาทีตอนนี้มัน จะ4 โมงแล้วครับ
นี่คือเรือคำปลิวละอองลมนะครับ บรรจุฝีพายเพื่อขึ้นไป รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ชนะเที่ยวนี้เป็นรอบรองชนะเลิศครับ ชนะเที่ยวนี้ ไปชิงชนะเลิศ สนาม ท่าหินสอครับสวนป่าท่าหินสอ ตำบลบุ่งมะแลงอำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไปครับไป
ครับ เรือดังจากชุมชนบ้านหนองบอครับ อำเภอเบืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ คำปลิวละอองลม เจอกันทุกสนามครับสำหรับคำปลิวละอองลม เรือดังที่ ชุมชนเฮา ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ